มนุษย์เราเนี่ยทุกคนนะจะมีในสมองเราเนี่ยจะมีต่อมต่อมหนึ่งเรียกว่า amygdala amygdala นะมันจะอยู่ตรงเลยลงมาหน่อยนะข้างล่างเนี่ยนะผมไม่ต้องเข้าวิชาการมากไอ้ต่อม amygdala เนี่ยจะเป็นต่อมที่ควบคุมความกลัวพี่น้องจะเป็นต่อมที่ควบคุมความกลัว สมองมนุษย์เนี่ยนะ มีอยู่สามชั้นสาม layer พี่น้องมีสาม layer นะเวลาคุณไปถามนักจิตวิทยาว่าเออไม่ทราบมนุษย์มีสมองกี่ชิ้นนักจิตวิทยาจะบอกคุณเลยว่ามีสามชิ้นมันพัฒนามาตั้งแต่โลกยุคโบราณนะอันที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียก reptilian brain นะสมองสัตว์เลื้อยคลานบางทีคุณเรียกสมองไอ้เข้ก็ได้บางคนเรียกสมองไดโนเสาร์นะบางเรียนบางคนเรียก croc brain นะบางคนเรียก dinosaur brain ก็ได้แบบนี้สมองส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับพี่น้องทำหน้าที่อยู่รอดครับแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าเกิดเรากลัว เรากลัวเราสมองเราจะตัดมาใช้สมองไอ้ reptilian เนี่ยไอ้สมองสัตว์เลื้อยคลานโดยอัตโนมัติพี่น้องโดยอัตโนมัติไม่ต้องคิดเพราะอะไรครับถ้าคิดตายครับถ้าคิดไม่ทันครับถ้าคิดไม่ทันการยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้เนี่ยคุณไปเจอเสือคุณใช้สมองส่วนนี้เลยครับมันจะตัดมาเลยนะคือต่อมอะมิกดาลาเนี่ยมันตัดมาเลยเฮ้ยต้องใช้สมองส่วนนี้ละ reptilian ต้องหนีเลยไม่ต้องคิดแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าโอเคสมองส่วนต่อมาเนี่ยส่วนที่สองเขาเรียก mammal brain สมองสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สมองส่วนที่สองนะพี่น้องนะใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความริษยาความโกรธความกลัวอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้พี่น้องนะอารมณ์เกี่ยวกับเรื่อง emotion สมองส่วนที่สอง และสมองส่วนที่สามเนี่ยเป็นสมองส่วนที่มนุษย์เท่านั้นที่มีเขาเรียกว่า primate brain เป็นสมองสัตว์ชั้นสูงอันเนี้ยใช้เหตุและผลพี่น้องใช้เหตุและผลใช้ตรรกะ ได้ดีที่สุดนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ชีวิตแบบส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้อันที่สามไงเราเป็น primate เราใช้เหตุและผลใช่ไหมแต่เวลาเราเจอเหตุการณ์บางอย่างเข้ามากระทบเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิ่งนั้นนะเขาเรียกว่าสมองเนี่ยมันตัดสินละมันเริ่มจะประเมินว่าเฮ้ยสิ่งนั้นเข้ามาเนี่ยเป็นอันตรายไหมถ้าเป็นอันตรายปั๊บไอ้ต่อมอะมิกดาลาที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะตัดการทำงานมาใช้สมองส่วน reptilian brain หรือว่าสมองส่วนสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยหรือว่า reptile เนี่ยนะคนจำไม่ได้ผมชอบพูดว่าสมองเลปตีน reptile เลปตีนเนี่ยนะ เวลาคุณไปหาลูกค้าก็เช่นเดียวกันเวลาคุณไปหาลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็มีสมองสามส่วนนะคุณก็มีสมองสามส่วนนะเวลาตัวแทนเข้าไปหาเนี่ยตัวแทนใช้สมองส่วนที่สามใช้เหตุและผลถูกป่ะตัวแทนจะบอกลูกค้าว่าเออพี่ประกันชีวิตดีนะโอ้เหตุและผลมากเลยถ้าเกิดเราไม่อยู่เนี่ยเกิดเราจากไปเนี่ยเราไม่ได้ไปแต่ตัวนะเราพารายได้ไปด้วยแล้วถ้ารายได้หายไปเนี่ยครอบครัวพี่เดือดร้อนนะโคตรเป็นเหตุเป็นผลถูกป่ะใช้สมองส่วน primate แต่ลูกค้าใช้สมองส่วนไหนครับลูกค้าใช้สมองส่วนนี้ครับเลปตีนฮะใช้สมองส่วน reptile หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเพราะอะไรครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้รู้สึกว่าตัวแทนเนี่ย มาช่วยเหลือ นะรู้สึกว่าตัวลูกค้ารู้สึกว่าตัวแทนน่ะมาบุกรุกกำลังจะมาทำอันตรายนั่นแหละความหมาย ถูกไหม ก็เลยต้องใช้สมองส่วนนี้คุณสังเกตได้ปฏิกิริยาเขาจะเป็นไง ถ้าเขาใช้สมองส่วน reptile นะเขาจะแบบนั่งกอดอก เขาจะแบบเขาจะไม่สนเลยนะบางทีเขาจะหยิบมือถือขึ้นมาเล่นด้วยหยิบมือถือขึ้นมาเล่นอ่ะมึงพูดไปมึงพูดไปแต่ก็ไม่ได้ฟังหรอกจริงๆหูอาจจะฟังแต่ว่ามันต้องหาบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อป้องกันตัวถูกป่ะหรืออย่างนึงนะครับจำไว้ว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะเวลาเขาเจอสถานการณ์ที่แบบเป็นอันตรายต่อชีวิตเขาจะทำอยู่สามอย่างพี่น้อง นะหนึ่ง หนี เนี่ยเหมือนเราเจองูเงี้ยจริงๆงูกลัวเรานะงูมันจะหนี แต่ถ้าเกิดว่าหนีไม่ได้ นะเขาจะสู้ครับไม่หนีก็สู้และอันที่สามก็คือตัวแข็งทื่อคุณเคยเห็นกิ้งกือไหม กิ้งกืออ่ะพอมันหนีไม่ได้มันมันขดตัวมันแข็งอยู่ตรงนั้นเลยมันก็จะมีสามอย่างลูกค้าก็เช่นเดียวกันเขาจะตอบสนองคุณสามอย่างถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในชั้น reptilian brain มันสื่อสารไม่ได้ครับคุณ ตัวแทนนะใช้สมองส่วน ตัวแทนใช้สมองส่วนโอ้ primate โอ้มีเหตุผลมากแล้วตัวแทนบางคนก็สงสัยอะไรวะพูดไม่เข้าใจเหรอ เป็นเรื่องง่ายๆมากเป็นเรื่องง่ายๆทำไมเรื่องนี้ไม่เข้าใจตัวแทนโมโหด้วยนะ ตัวแทน คือไม่ได้วิเคราะห์ว่าเฮ้ยตอนนี้ลูกค้าแม่งกำลังต่อต้านเรา วิธีแก้แก้ยังไงถ้าเจอลูกค้าแบบนี้ต้องทำไง มันถึงมาเข้าที่เจ็ดขั้นตอนการขายไงพี่น้องมันถึงมาเข้าเจ็ดขั้นตอนการขายว่าเพราะคุณน่ะ ยังเปิดใจเขาไม่พอเขาก็ยังกลัวคุณหรือบางทีอาจจะไม่กลัวแต่ไม่อยากเจอคุณเนี่ยเขายังใช้สมองส่วนนี้อยู่คุณก็ต้องใช้เทคนิคอะไรครับเขาเรียกว่า rapport ไง rapport ไงครับคือเปิดใจเปิดใจให้เขารู้ว่าเฮ้ยคุณแม่งอยู่คุณแม่งมาช่วยเขานะ คุณไม่ได้มาล้วงเงินในกระเป๋าเขาคุณเก็ตป่ะ คุณไม่ได้ล้วงเงินในกระเป๋าเขาคุณมาด้วยความจริงใจ ก่อนที่จะเปิดแฟ้มเนี่ยเปิดใจก่อนเข้าใจความหมายไหมเปิดใจก่อนเปิดแฟ้มเสมอ เปิดแฟ้มคือหมายถึงว่าเสนอขายนั่นแหละเปิดใจคือทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยโอเคนะ ตัวแทนมาช่วยฉันเพื่ออะไรฮะเพื่อจะเลื่อนระดับอย่างน้อยจากไอ้ reptilian brain เนี่ยไอ้สมองส่วนสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยขึ้นมาสู่สมอง emotional นะฮะก็คือ mammal หรือว่าไปสู่ primate brain คุณถึงจะปิดการขายได้ เก็ตไหมไม่รู้ผมอธิบายซับซ้อนไปหรือเปล่าใครเข้าใจบอกว่าเข้าใจให้ผู้พูดได้ชื่นใจ การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับเป็นคำพูดจากสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดในธุรกิจใดก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงการนั้นแน่นอนครับเงินทองและความสำเร็จต่างๆจะหลั่งไหลมาหาคุณครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็กำลัง struggle นะครับกำลังเผชิญปัญหาในธุรกิจของคุณครับไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าจะพูดเสนอขายอย่างไรไม่รู้ว่าจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไร ไม่รู้ว่าจะปิดการขายแบบไหน และอีกนานาปัญหาที่คุณจะต้องพบเจอในภาคสนาม ดังนั้นวันนี้ผมมีเครื่องมือมาให้คุณครับ เป็นเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้เนี่ยประสบผลสำเร็จ เกิดผลลัพธ์แบบเป็นรูปธรรม สามารถสร้างรายได้ สร้างเงินล้าน สร้างเบี้ยประกันนับล้านล้านได้จริงนะครับ หนังสือที่ผมพูดนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เล่ม โดยเรียบเรียงดังนี้ครับ เล่มที่หนึ่ง ชื่อว่าบทขายเงินล้านนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมไอเดียการขายกว่า สามสิบสอง ไอเดีย โดยจำแนกเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทต่างๆนะครับ ตั้งแต่ขายคนรวย ขายนักธุรกิจ ขายคนโสด ขายคนแต่งงานแล้ว ขายคนทำงานฟรีแลนซ์ และอีกหลายๆประเภท โดยที่จะเน้นในเรื่องของไอเดียการขาย เป็นไอเดียการขายที่สามารถทำให้คุณเข้าถึงปัญหาลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึง pain point ที่ตัวเองเผชิญอยู่ และอยากที่จะจัดการกับ pain point หรือปัญหาของตัวเองครับ และเครื่องมือชิ้นต่อมาครับ เป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มสีดำ เล่มสีแดงนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ บทตอบข้อโต้แย้งเล่มแรกนะครับ ก็สามารถช่วยพี่น้องตัวแทนเนี่ยสามารถแก้ปัญหางานขายนะครับ แก้ปัญหาข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยนะครับ ข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่นไม่มีเงิน มีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว ภาระเยอะ ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเบี้ยประกัน ทั้งสองเล่มนี้นะครับ รวบรวมข้อโต้แย้งนะครับ กว่า หนึ่งร้อย ข้อโต้แย้ง ดังนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับว่าถ้าคุณอ่าน สอง เล่มนี้จบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับ คุณจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับข้อโต้แย้ง ทุกข้อโต้แย้งในตลาดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับในเล่มสองผมยังเพิ่มในส่วนของบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ด้วย บางครั้งนะครับตัวแทนประกันชีวิตโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยการพบกันก็เป็นเรื่องยากดังนั้นการนำเสนอขายทางโทรศัพท์หรือว่าการขายผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับในเล่มนี้เนี่ยนะครับมีบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ให้กับพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นยังยุ่งอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบผมไม่สนใจประกันชีวิตผมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะอยู่แล้วในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณจะตอบลูกค้าอย่างไรในเล่มนี้มีคำตอบครับเล่มต่อมาครับพี่เจฟไขปัญหางานขายเล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามผมมานะฮะในปีเศษๆนะครับมีประมาณหกสิบกว่าปัญหาด้วยกันอย่างเช่นลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ยแก้อย่างไรไปพบลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกยุ่งยุ่งยุ่งนะครับดังนั้นในเล่มนี้เนี่ยก็จะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามเข้ามาและนอกจากนี้นะครับผมมีโบนัสในเล่มนี้ให้ก็คือ บทการโทรทำนัดนะครับถึง สิบ บทด้วยกัน ใครที่มีปัญหาเรื่องการโทรทำนัด ไม่รู้จะพูดแบบไหนนะครับ ในเล่มนี้เรามีบทโทรทำนัดให้คุณถึง สิบ บทด้วยกัน และนั่นก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานนี้ได้อย่างมืออาชีพ และผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายท่านโอ้พี่เจฟหนูไม่ชอบอ่าน ผมไม่ชอบอ่านดังนั้นเนี่ยผมจึงได้จัดทำนะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่า Audio Book หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ ผมก็จะอ่านให้คุณฟัง แต่จะใช้คำว่าอ่านให้ฟังก็ไม่ถูกใช้คำว่าแสดงให้ดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในขณะที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยผมก็จะมีการใช้น้ำเสียง มีการเว้นจังหวะหนักเบานะครับทำให้คุณสามารถจดจำท่วงทำนองแบบนี้นะครับไปตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้ หรือว่าไปเสนอไอเดียการขายกับลูกค้าได้ ก็ถือว่าเป็น Mobile University นะครับ คุณสามารถขับรถไปด้วย หรือว่านั่งในรถไฟฟ้านะครับ เอาหูฟังเสียบ สามารถฟังผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ ฟังทุกๆวันครับ ให้ซึมไปในจิตใต้สำนึกของคุณครับ หากคุณฟังต่อเนื่องทุกวันครับ ในเวลาไม่เกิน สาม เดือน คุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีบทพูดขายที่เฉียบคม ตอบข้อโต้แย้งได้อย่างหลักแหลมและแทงใจดำลูกค้า จนไปถึงปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับ นอกจากนี้นะครับ หนังสือทั้งสี่เล่มและ Audio Book ยังมี e-book e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าผมจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ อ่านผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ดีกว่า หรือว่าหน้าแท็บเล็ตจอมันใหญ่หน่อยนะครับ อ่านผ่านมือถือนี่ไม่แนะนำตัวมันเล็กมาก ผมหวังว่าหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายความฝันเป็นนักขายระดับท็อปของบริษัท เป็นสุดยอดนักขายระดับประเทศ และระดับโลกในที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะสั่งซื้อ Pocket Book Audio Book หรือว่า e-book ก็ดีนะครับ ให้ติดต่อได้ที่ Inbox เพจพี่ชื่อเจฟ หรือว่า ไลน์ Official at I am Jeff ครับ ผมหวังว่าเครื่องมือทั้ง สี่ ชิ้นนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณขายดีขึ้น ขายเก่งขึ้น และขายอย่างมืออาชีพครับ